คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
อ่ะ กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายบ้านส่งเหี่ยกันด้วยนะครับ เออ วันนี้อยู่กับแอดเหมือนเดิมครับแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือวันนี้อ่าเราลองย้ายค่ายมาเป็นโรม่า X ของค่ายจิลิกันบ้างนะครับนะ เออ อ่าโรม่า อ่าโรม่าอะไรอะโรม่าคลาสสิกนะ เออมัน ค่อนข้างจะตึงนิดนึงก็ลองโยกมาเป็นโรม่า X กันบ้างแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคครับก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจแอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะอ่ะโอเคจ้ะ วันนี้แอดมากับทุนห้าร้อยครับนะ ช่วงเวลาสายๆละ ก็ ลองเปลี่ยนลองโยกค่ายดูมั่งแล้วกันเนาะอ่ะแอดเปิดเป็นสิบห้าแล้วกันนะ ไปจ้า ซ้ำไปจ้า โอ้โห จะบอกนะโรมาตึงทุกค่าย มาองุ่นสวยครับ มีอะไรให้ต่อไหมจ๊ะ ยังยังไม่ต่อ ไปก่อนจ้า หารายสวยๆรายเต็มๆก่อนนะจ๊ะ ไปจ้า ปึ๊บปรับไม่ได้นะคือ ปรับแล้วหายนะคือ มาสวยครับ โอ้ยก็ยังไม่ได้ต่อนะไปจ้า เอาวายสวย มาถ้วยมาลูกสวยครับสี่ช่องเออ มีต่อไหมเอายังได้ต่อ free spin เลยป่ะ อืมยังไม่เข้า free spin นะอ่ะไปจ้า อ่าฮะ โลมาลูก โลสวยงามอุ้ยถ้วย ถ้วยสวยๆไปครับเต็มเครื่องเอออ่ะ เอาแม่บิ๊กเวน สวยจ้า แต่ก็ยังไม่ให้ free spin เนาะเอออ่ะ ลองอยู่สี่สิบห้าก่อนต่อแล้วกันนะ ขออีกไม้แล้วกัน มาไหม อ่ะสวยครับ เออ แอดเล่น โรม่าเอ็กมาก็ยังไม่เคยเข้าโบนัสเนาะ ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงเหมือนกันนะเออ สิงโตนะสวยครับ อ่ะ ยังได้ต่อครับ อืมเกือบ อ่ะไปต่อครับสิบห้านะ โอเคก็ยังฟันเรื่อยๆนะ โล่โล่ไม่มาป่ะ อ่ะไปครับ อืมสวยจ้ะ ก็แอดสำหรับแอดก็จะยังเป็น step เดิมแล้วกันเนาะ ไม่มาสองไม้ขยับ bet แล้วกัน อ่ะสิบห้า คิดว่าน่าจะโอเคพอสมควรแล้วนะ อ่าฮะ โอเคสิบห้าไม่มาก็สามสิบไปจ้า อ่าฮะสวยครับ มีต่อไหมจ้า อืมสวย ถ้วยนะ อุ้ยสิง เอ โลไม่มาเอออ่ะไปต่อจ้า โอ้แอดกดไวไปป่าวะพูดไม่ทันวะ <laughs> อ่ะโอเคครับ องุ่นมา มาช่องเดียว อ่ะไปครับ โอเค องุ่นมาลูก โอ้โหองุ่นไม่มาวะ อ่ะไปต่อก่อนแล้วกันนะ ซ้ำไปครับ อุ้ยสวยจ้า อ่าฮะ อู้โบนัสจ้ะ สวยงามครับโบนัส bet สามสิบครับเออเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยนะว่าเอ่อ ยังไม่เคยเจอโบนัสของอ่าโรม่าเอ็กจิลินะเออได้เจอแล้วครับ อ่ะโอเค ก็ step ไหนดีล่ะ step ไหนดี อ่ะกลางก่อนแล้วกันจ้ะ ดาบสวยครับเออ อ้าวโดนสวนว่ะ เออ อ่ะ ขอเป็น step เดิมแอดแล้วกันจ้ะโอ้โห โลเนาะเออ อ่ะมาอีกทีไหม ขออีกที โอ้โหโลอีกอยู่ดีนะเออ ก็โอเคครับ ก็อย่างน้อยก็ยังได้จิ้มไม้หนึ่งเนาะอ่ะ สี่ร้อยแปดสิบสวยๆครับ อ่ะแอดขอต่อไปสามสิบแล้วกันนะอุ้ยโบนัสอีกแล้ว อ่าฮะ อ่ะสองไม้ไม่มานะ สี่ห้าไปครับ สามไป อ้าว เออ สี่ห้าหายหกสิบจ้ะ โอเค มาองุ่นมาลูก องุ่นสวยโอ้ยได้ถ้วยด้วยเต็มเครื่อง อืมแต่ก็ยังไม่ได้ต่อเนาะเออ อ่ะไปต่อครับหกสิบนี่แหละ อืมนิ่ง ซ้ำครับ อ่ะ ไม่มาก็เก้าสิบไปจ้า โอ้ยเต็มเครื่องสวยงามครับพี่น้องโอ้ต่อจ้ะ เออมีต่อไหมครับอืมเบรกเวน สวยๆไปจ้ะเออ เท่าไหร่ครับหนึ่งพันยี่สิบครับ เฮ้ย ได้แล้วว่ะได้สองเท่าแล้วว่ะ เออ จะลองไปต่อไหมเนาะ ลองต่อดีป่ะวะ ต่อแล้วกัน อ่ะปัดเศษครับ แอดไม่เอาเยอะครับแอดขอแค่แบบ ได้นิดได้หน่อยก็ เอาแล้วครับเนาะอ่ะถอยสามสิบหน่อยแล้วกัน ซ้ำไปจ้า โอเค สวยครับ มีต่อไหมจ้า ยังไม่ต่อ อ่ะ ได้สองทีแล้วกัน ซ้ำไปครับ โอเค พอครับ ได้สองเท่า ได้อ่าสวยๆก็พอแล้วกันเนาะ เออ ได้สองเท่าของทุนเนาะ จริงๆก็แอบว่าเราจะดันต่อได้แหละ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน หรือว่าจะดันต่อดีวะไม่ต่อดีกว่าเนาะ เออ ไม่ต่อดีกว่า แค่นี้แหละ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยละครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ เออ ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นละกันเนาะ อ่ะ โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้แอดไปก่อนแล้วครับ see you bye.
ฝาก
กดไลค์กด
ติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้
แอดด้วย และถ้าอยากดูคลิป
อื่นกดได้
ตามนี้เลยนะครับ